หุ้น YG ล่าสุดร่วงอีกแล้ว จากประเด็นดราม่าที่ต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment ไม่อนุญาตให้ลิซ่าBLACKPINK ไปร่วมงานอีเวนต์กับทางแบรนด์บุลการี พร้อมอ้างว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาด จนมีประเด็นดราม่าและเกิดแฮชแท็ก YG Let Lisa Do Her Work จนติดเทรนด์ไปทั่วโลก และบรรดาแฟนคลับของลิซ่ายังไปขุดเรื่องราวที่ YG ปฏิบัติต่อลิซ่าไม่เหมือน member ในวง ว่าทาง YG ไม่ดันลิซ่า ทั้งๆที่ลิซ่านั้นมีแบรนด์ต่างๆ และคนดังอยากร่วมงานด้วยมากมาย ดราม่าแรงจนลิซ่าบาร์ผู้สนับสนุน BLACKPINK รายใหญ่ในประเทศจีน ยังคว่ำบาตร YG พร้อมทั้งประกาศหยุดซื้ออัลบั้ม BLACKPINK อย่างไม่มีกำหนดการ จนทำให้หุ้น YG ตกหนัก และวันนี้ดูเหมือนว่าจะติดลบเยอะกว่าวันที่ หก ตุลาคมอีก เพราะว่าวันที่ หก ตุลาตกไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ YG ได้ทวิตเพลง Money ของลิซ่า หุ้นก็ขึ้นมาแล้ว ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ เจ็ด แต่ล่าสุดวันนี้ แปด ตุลาคม หุ้น YG กลับดิ่งลงถึง สามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าดิ่งอย่างต่อเนื่องเลย และทั้งนี้ YG ยังไม่ออกมาแถลงการณ์เกี่ยวกับดราม่าครั้งนี้ คาดว่าหุ้น YG ยังคงดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง